โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วย ตอนนี้อยู่กับผมช่อง KCG นะ วันนี้เราจะมาทำอะไร <coughs> วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาอีกแล้วนะ กาชาแห่งความเกลือนเนี่ย ซึ่งตอนนี้มี skin ปีศาจเจอรี่เจ้านรกมาใหม่นะ เท่มากเลยแต่ไม่มีความสเปรย์ มาที่นี่รับบัตรความรู้ วันนี้ผมมีน้ำยาอยู่ 5,465 นะ ซึ่งเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลย หวังนี้วันนี้ผมหวังว่าจะได้การ์ดเอสักใบสองใบนะ <laughs> โอเคมาเริ่มกันเลย เริ่มจากใบแรก สวย เปิดมาใบแรกก็สวยแล้ว ใบที่สอง เรียบร้อย วันนี้มีแต่เกลือ เกลือ ได้โปรดสีทอง โอ้โคตรเกลือเลย ช่วยกันด้วยอีกแล้ว เกลือ โอเค สวย โอ้ สวยท่านผู้ชม ขออนุญาตแคปรูป ว้าว อันนี้เป็นการเร่งจรวดนะ โคตรโชคดี อุ้ยสวยการ์ดใหม่ อ้าวไม่ท่านผู้ชม หมดแล้ว ไม่ เพิ่งคลิปเราผ่านไปได้แค่2 นาทีเอง ดูสิ มาเราจะมาดูการ์ดที่เราได้กันก่อนเลย อันนี้การ์ดเร่งจรวดนะ ถือว่าเยี่ยม อันนี้ขว้างแม่นยำลด cooldown skill โอเค ก็ใช้ได้นะนี่ ผมจะมารีวิวการ์ดทุกใบที่ผมมีนะตอนนี้นะ มาเริ่มจากการ์ดแรกเลย การ์ดโจมตีจนมึนนะนะ เราจะสามารถตีหนูและชะงักได้ 0.6 0.7 0.8 วิตามลำดับนะนะ โอเค แล้วการ์ดต่อไปการ์ดชาร์จพลังโจมตีอะนะ ทุกๆ 25 วิจะได้เอฟเฟกต์ตีทีเดียวล้มอะนะ สำหรับเลเวล 2 ทุกๆ 20 วิ และเลเวล 3 ทุกๆ 15 วิ การ์ดอวยพร เมื่อเราโดนปล่อยไปกับจรวดปุ๊บเพื่อนจะมีความเร็วเคลื่อนที่และกระโดดสูง แล้วเลือดเต็มตกและเลือดเต็ม 5 โอเค เป็นการ์ดที่ดี นี้เพิ่มการทำลาย จะทำเพิ่มความเร็วเผาไหม้ชนวน 4% 8% 14% ตามลำดับ กำแพงทองแดง ช่องว่างกำแพงจะแข็งแรงขึ้น 10% 14% และ 18% ตามลำดับ อันนี้ผมยังไม่ได้นะ ยังเป็นเลเวล 0 อยู่แค่มีชิ้นส่วนเฉยๆ ละเอียดรอบคอบ จะสามารถเหยียบกับดักได้แต่จะลดความเร็ว 9% 7% 5% ตามลำดับ อันนี้เมื่อเราขว้างของใส่แมว แมวจะช้าลง 6% 8% 12% ตามลำดับ ทุก 60 วิจะปลดเอฟเฟกต์บาดเจ็บหรือว่าทำให้เลือดเต็มนั่นเอง แต่เราจะตาบอด และเลเวล 2 ก็จะเป็นทุก 55 วิ และเลเวล 3 เป็นทุก 45 วิ การนี้ถือว่าไม่ค่อยดีมาก การ์ดกรงเล็บยาวเพิ่มระยะห่างโจมตี 6% 8% 10% ตามลำดับ การ์ดผลักเร็วก็คือเพิ่มความเร็วการขนชีวิตเพิ่มขึ้น 3% 4% 5% ตามลำดับ การ์ดเร็วตามลมนะ เมื่อโจมตีโดนเป้าหมายแล้วจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 5% 7% 10% ตามลำดับ การ์ดโชคดี เพิ่มอัตราการหนีรอดทุกครั้ง 1% 2% 3% ตามลำดับ หลบหนีไปให้ไกล เมื่อเราช่วยเพื่อนปุ๊บ เราจะได้เพิ่มความเร็วต่อเนื่อง 3 วิ 5 วิ 7 วิตามลำดับรวมถึงเพื่อนด้วย การ์ดก้าวกระโดดจะเพิ่มระดับการกระโดดสูงขึ้น 3% 5% 7% ตามลำดับ การ์ดนี้นี่ถือเป็นการ์ดสามัญประจำหนูเลยนะ จำเป็นต้องมี เป็นการ์ดฮึกเหิม อันนี้เป็นลด cooldown การตีของแมวนะ 3% 5% 7% ตามลำดับ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ทำให้หนูช่วยเพื่อนช้าลง 6% 12% 20% ตามลำดับ การ์ดกับดักหนู ความเร็วของหนูในการดิ้นออกจากกับดักลดลง 5% 10% 15% ตามลำดับ ผิวหยาบเนื้อหนา อันนี้เป็นการเพิ่มค่าแข็งแรงนะ จากเล็กน้อยนิดหน่อยและปานกลางนะ อันนี้จับฉันไม่ได้หรอก ทุกครั้งที่หนีรอดออกมาจากกับดักหนูจะได้รับความเร็ว เพิ่มขึ้น 12% 14% และ 16% ตามลำดับ อันนี้ขว้างแม่นยำเวลา CD skill ลดลง 1 วิ 2 วิ 3 วิตามลำดับ นี่การ์ดช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพิ่มความเร็วในการรักษาเพื่อนและช่วยเหลือ 8% 12% 16% ตามลำดับ โอเค การ์ดช่วยฉันด้วย เพิ่มความเร็วในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมเกม 10% 3% 30% 50% ตามลำดับ การ์ดนี้ควรมีติดตัวนะสำหรับฝั่งหนูที่เป็นสายช่วย เช่นนักสืบ ทัฟฟี่อัศวิน หนูราชา อะไรแบบเนี้ย ทุกตัวมักจะเป็นสายช่วยหมดนะ เป็นได้เกือบทุกตัวแต่ต้องเล่นให้เก่ง โอเคผมขออัพเลเวลหน่อย เป็นเลเวล2การ์ดหวาดกลัว เมื่อแมวนำหนูไปติดจรวดปุ๊บความเร็วในการผลักชิดของหนูจะลดลง 4% 8% 12% ตามลำดับ อัปเกรดด้วย แข็งแรง ลดเวลาสถานะอ่อนแรง 20% 25% 30% ตามลำดับ สถานะอ่อนแรงนี่ก็คือ ตอนที่เราหมดสตินะเราจะฟื้นตัวไวขึ้น อันนี้มือเหล็ก ความเร็วในการดิ้นออกจากมือของแมวอ่ะลดลง 4% 6% 10% ตามลำดับ อันนี้มุดท่อไวอะนะ เป็นแมวเป็นของเหลว เพิ่มความเร็วการมุดท่อ 4% 30% 70% ตามลำดับ นักกิน เมื่อกินอาหารจะได้รับการเพิ่มเวลาของผลลัพธ์ หรือว่าทำให้น้ำยากับอาหารที่เรากินมันอยู่นานขึ้น 20% 30% 50% ตามลำดับ ยามเฝ้าประตู เพิ่มความเร็วในการปิดประตู 30% 40% 50% ตามลำดับอัปเกรดด้วย ปลีกตัวออก เมื่อเราหลุดจากมือของแมวปุ๊บเราจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้น 3 วินาที 4 วินาที 5 วินาที ตามลำดับ ไม่ท้อถอย ทุกครั้งที่เพื่อนโดนกำจัดจะเพิ่มความเร็ว 3% 5% 7% ตามลำดับ อันนี้คือการลาดตระเวน เมื่อแมวอยู่ใกล้ๆหนูปุ๊บหนูจะดันชิดช้า 10% 20% 30% ตามลำดับ มีพลังดั่งวัว เมื่อรอยกำแพงปรากฏปุ๊บ จะเพิ่มความเร็วต่อเนื่อง 3 วิ 6 วิ 10 วินาที นักกีโอกาสเปิดได้อาหารหรือชีสจากหีบเพิ่มขึ้น 5% 10% 15% ตามลำดับ เพื่อนของสุนัข เมื่อเข้าใกล้สไปซ์เราจะไม่เป็นอะไร สไปซ์จะไม่ทำร้ายเรา แต่จะความเร็วเคลื่อนที่จะลดลง 9% 7% 5% ตามลำดับ กระหยิ่มใจ เมื่อเราจับหนูจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่และการกระโดด 3% 4% 5% ตามลำดับ เจ้าเล่ห์ เมื่อหนูเหยียบกับดักของหนู แมวจะเพิ่มความเร็วต่อเนื่อง 3 วินาที 4 วินาที 5 วินาทีตามลำดับ โอเค การ์ดของผมตอนนี้ยังมีเท่านี้นะ จะให้อธิบายการ์ดอื่นเลยก็ได้นะ มาการ์ดต่อไปการ์ดเสียสละ หลังจากช่วยเพื่อนแล้วจะ ทำให้เพื่อนนะได้เลือดไปครึ่งนึงแล้วเราก็ยังมีเลือดอีกครึ่งนึงอะนะ แล้วเพื่อนจะได้รับเอฟเฟกต์อมตะชั่วครู่นะ จะได้รับเอฟเฟกต์อมตะ3 วิ 4 วิ 5 วิอันนะ cooldown นี่50 วิอันนะ นี่การ์ด ไม่เกรงกลัว เมื่อช่วยเพื่อนออกจากจรวด จะได้ เอฟเฟกต์เกาะหรือว่าเอฟเฟกต์ไร้เทียมทานอะไร cooldown 6 วิ <coughs> สำหรับก็สองการ์ดนี้เสียสละกับไม่เกรงกลัวนี่สายหนูถ้ามีนี่จะเล่นได้ง่ายมากง่ายง่ายง่ายมากเลยนะ การ์ด ป้องกัน เมื่อเราเริ่มเกมมาเราจะได้เกาะ180 วิ240 วิและ300 วิอะนะ <coughs> การ์ดกลับบ้าน อันการ์ดนี้นี่จะอธิบายยังไงดีนะ ผมไม่เคยใช้ ไม่ขออธิบาย <coughs> การ์ดเลือดเหล็ก อันนี้จำเป็นสำหรับหนูเพราะใช้ได้ดี เมื่อเราโดนแมวจะตี พอเราตีโดนตีจนเลือดปวดปุ๊บเราจะล้มใช่ไหม แต่อันนี้จะไม่ล้มนะ เราจะสามารถวิ่งได้ไป3 วิ 4 วิ 5 วิตามลำดับก่อนที่จะล้มลง เป็นการที่ดีมาก ทรมานจนยอมรับผิด เมื่อเรามัดจรวดปุ๊บเราจะสามารถเห็นหนูได้1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวตามลำดับ ความรู้ลึกล้ำอันนี้ก็คือการเพิ่ม EXP อะนะ นิดหน่อยปานกลางและมากมาย โจมตีระห่ำการ์ดนี้สำหรับหนูสำหรับแมวเขาก็ใช้กันนะ เมื่อหนูที่โดนตีจะไม่สามารถใช้อาวุธ skill และ item ได้3วิ4วิ5วิตามลำดับ โมโหเมื่อรอยกำแพงถูกทำลาย 60%จะได้รับสถานะตาแดงอะนะ หนีเตลิด เมื่อถูกแมวโจมตีปุ๊บ เราจะได้ความเร็วต่อเนื่อง5วิ6วิ7วิตามลำดับ อันนี้การที่ผมอยากได้มาก การลุกโชนและเผาไหม้ ทุกครั้งที่มัดหนูบนจรวดชนวนจะสั้นลง3วิ4วิ5วิตามลำดับ อันนี้ก็ดีนะ แมวดำควรใช้ ยิ่งพลาดยิ่งกล้าหาญ เมื่อเข้าสู่สถานะอ่อนแอ เราจะได้ค่าแข็งแรงสูงสุดที่มากขึ้น แล้วก็เพิ่มค่าแข็งแรงไว และความเร็วเคลื่อนที่ก็จะเพิ่มขึ้นมาก ผู้นำทีม เพิ่มความเร็วการขนชีส 3% 4% 5%ตามลำดับ บังคับ หนูที่อยู่ใกล้เคียงจะความเร็วเคลื่อนที่ลดลง 6% 7% 8%ตามลำดับ ไม่ต้อนรับ เมื่อปิดประตูปุ๊บจะได้ความเร็วเคลื่อนที่ 5% 6% 7%ตามลำดับ ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านผู้ชม5วิ6วิ7วิตามลำดับนั้นนะเป็นความเร็วต่อเนื่อง หนูผู้พิทักษ์ระยะการโจมตีจะสั้นลง 4% 8% 14% เขาเขียนผิดนะ เขาเขียนผิด คนทำเขียนผิด ที่จริงแล้วเมื่อมีหนูถูกกับจรวดอะเราจะมีอัตรา เฮ้ย ถูกแล้ว ถูกแล้วฮะ ท่านผู้ชมการนี้จะมึนงงนิดหน่อย ก็คืออธิบายง่ายๆ เมื่อเราจับหนูผูกกับจรวดปุ๊บเราสามารถตีได้ถี่ขึ้นก็คือลด cooldown การตีนั่นเอง โอเค ผมเข้าใจผิดเอง อันนี้ต้านการสอดแนม อันนี้คือการกำบังข้อมูลเค้ก EXP 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้นตามลำดับ <coughs> ร้องขอชีวิตเพิ่มความเร็วดิ้นรน 8% 12% 16%ตามลำดับ ขู่ขวัญ อ๋อ เมื่อเราบาดเจ็บหรือโดนแมวตีหนึ่งครั้ง ความเร็วในการดันชีสจะลดลงอย่างมากเลย การ์ดนี้ถือว่าอย่างมากเลย ประมาณ 30% 30 นาที 45 วิ 60 วิ อันนี้โกงมาก แมวมีถือว่าใช้ได้เลยเนี่ย การทำลายกำแพง ทุกครั้งในการทำลายกำแพงมันจะเพิ่มความเสียหาย 0.4 0.7 และ 1%ตามลำดับ ตอบโต้จนตอบ เพิ่มค่าแข็งแรงของหนู 10% 25% 50%ตามลำดับ ไม่ใช่ปะ อ๋อ ท่านผู้ชมผมอธิบายผิด อันนี้หมายถึง เมื่อค่าของแรงของเราอ่ะเหลือแค่10%เราจะโจมตี เราจะเพิ่มพลังโจมตีหรือว่าตาแดงนั่นแหละ เราจะได้สถานะตาแดงสำหรับฝั่งหนูนะ อันนี้แล้วถ้าเลเวลสูงขึ้นเราก็เมื่อเลือดเหลือ 25%เราก็จะได้ตาแดงแล้ว และเลเวล3ก็คือเมื่อเลือด อยู่ 50%หรือว่าโดนตีหนึ่งทีเราจะได้สถานะตาแดง ตอบสนองสถานการณ์ เมื่อเราบาดเจ็บจะเพิ่มความเร็วการกระโดดขึ้น 3% 4% 5%แต่ความเร็วการดันชีสจะลดลง 10% เตือนลดความเร็ว ความเร็วเคลื่อนที่ของหนูลง 3% 5% 7%เมื่อหนูใช้กรงเล็บโจมตีหนู ต่อสู้เดียวดาย หากบริเวณใกล้ๆเราไม่มีหนูตัวอื่น เราจะ วิ่งเร็วขึ้น 3% 4% 5%ตามลำดับ ผู้สังเกตการณ์ เราสามารถมองเห็นหนู หุ่นยนต์ได้สองตัว ก็ สองตัวสามตัวสี่ตัวตามลำดับก็คือการเห็นหนูหุ่นยนต์อยู่ บน minimap นั่นแหละถือว่าเป็นการ์ดที่ดีตอนต้นเกมทำให้เราได้ EXP เยอะ พลังอาหาร ความเร็วการดันชีของเราจะเพิ่มขึ้น 1% 2% 3%ตามลำดับ การ์ดสุดท้ายการ์ดหารอยเท้า หลังจากเดี๋ยว อ๋อ แมวจะสามารถเห็นตำแหน่งของหนูได้15แมวเขาจะสามารถเห็นตำแหน่งของหนูได้ แต่ต้องใช้ระยะเวลา ในการ์ดใบนี้นี่จะลดเวลาที่เราจะมองเห็นหนูอ่ะ ก็คือทำให้ cooldown ในการมองเห็นหนูลดลง 15% 10% 15 วิ 10 วิแล้ว5 วิ โอเค คืออันนี้ก็เป็นการ์ดที่น่าจะดีอยู่มั้ง สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วนะ แล้วคราวหน้านี่ผมจะมารีวิวการ์ดที่ผมมีแต่ละใบแล้วนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า